ก็ร้องลั่นว่าโอ้ยร้อนเหลือเกิน
อ่ะอันนี้นะ
พอสิ้นเสียง
ได้ทำการรื้อถอดไอ
ร่างของมันก็จมลงไปในแผ่นดิน
ไอ จี บีที ไปแล้วนะ ตัวนี้เป็น ไอจีสามห้าสองห้านะ
ก็เป็น ทหารรบอเวจี
ตอนนี้ที่วัดดูไฟก็จะสวิงนะเลี้ยงตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ
เหตุการณ์ พระมหาโมคคัลลานะเถระ
เดี๋ยวนี้สิ่งที่ต้องทำแก้ไขนะ
เกิด
คนที่อยากศึกษาเรียนรู้หรือลองทำหรือว่า
จึงรู้สึกกลัว จึงเข้าไปหาพระมหา
เป็นเจ้าของเครื่องที่ดูอยู่
แล้วถามว่า
อ่ะว่าซ่อมอะไรกับเครื่องมาบ้าง
ท่านจำพูด
ก็คือ ตอนนี้เราต้องไปหาไฟมาเลี้ยงให้มันนิ่งให้มันคงที่ก่อนนะ
อาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง
ไฟเนี่ยมันมาเจาะรถอ่ะ
พระโมคคัลลานะจึงอธิบายว่า
ผ่านอาร์รถไฟมาเนี่ย
แต่
มันไม่มีแอมป์ ไอซีกับ
ท่าน
หม้อแปลงเคสไอเนี่ยมัน
แล้วก็กล่าวว่า
ใช้งานไปแล้วมันกินแอมป์กินอะไรไม่พอมันเลยสวิงอยู่นะ
น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์จริงๆเลย
ถ้าเกิดว่า มันทำงานได้ชุดหนึ่งปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีแรงไฟ จาก
พระครูสมบัติอาจารย์
เจ้าขดเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมอีกทบดูนะดูตามในวงจรได้วงจรมีอยู่นะในเน็ตเนี่ย
สั่งสอนว่า เป็น จากพระ ส่วนอาจารย์
เข้าไปโหลดหาเอาได้นะ
ก็กล่าว
วงจรมีหมดเลยนะ เราซ่อมตามนี้เอานะ
ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ช่างน่าอัศจรรย์เช่นกัน
เนี่ย ผมใช้กล้องถ่ายท
ท่านโมคคัลีลานะ
นี้มันก็จะไม่ชัดหน่อยละแต่บอกข้อมูลมีหมดบอกขาดตามเนี้ยเนี่ย
ท่านมีฤทธานุภาพมาก หาผู้เสมอเหมือนไม่ได้
นะ
ท่านจะเห็นแม้กระทั่งยักษ์ส่วนพระองค์
เนี่ย เมื่อเครื่อง ทำมาแล้วมันจะมีไฟเสริมมาจากตรงนี้เนี่ยออกจาก
หรือคน ก็ยังไม่กลัวเลย พระผู้มีพระภาค
หม้อแปลงตรงกลางเข้ามาเสริมนะ
ได้ทรงสดับสิ่งที่
นี่ทำเป็นสองอย่างคือเรากลับไปซ่อมอย่างเดิม
พระเถระทั้งสอง
นะ
ด้วยพระโสต
เอาลงไหลก็หาชงชาหรือว่าจะสร้าง
จึงทรง
สปายขึ้นมาใหม่
สอน
ก็แล้วแต่แต่ละคนนะ
จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวจริงๆ
อ่ะ เดี๋ยวมาหา ไฟใส่ให้เขาก่อนนะ
ผู้อบรมจิตได้ดังนี้
ตรงนี้เป็น
ความทุกข์จะมีได้อย่างไร
ชุด โปรเทคของเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างเดิมนะ
สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
เดี๋ยวตัดแก้ไขออกบางส่วนหรือถ้าแบบนี้ไม่ได้จริงก็
ประทับอยู่ณ ป่าหวาย ของเจ้ามนสิการ
สร้าง ชุด
พระพุทธองค์รับสั่งพระสารีบุตรเถระ
เนี่ย ผลิตความถี่ขึ้นมาใหม่นะจะจัดแบบไหนก็ได้นะ
แก่หมู่ภิกษุสงฆ์
เป็นหม้อแปลง
ที่มาประชุมกัน พระเถระเห็นเป็นโอกาสอันเหมาะสม
หรือว่าเป็นไอซีกับหม้อแปลงร่วมก็ได้
จึงเรียกเรียก
แล้วแต่ชอบ แล้วแต่บางคนทำเพื่อแก้ไขซ่อมเอามาใช้นะ
ให้ประชุมสงฆ์
แนวมวยวัดบ้านๆนะ
เรื่อง เกี่ยวกับคำสอนของอาจารย์ เหลือแม้แต่พระมหาบุรุษเพียงพระองค์เดียว
นี่นะไอซี นะจะถอดออกก่อนพวกไทยตรงเตอร์องค์อาร์เนี่ยผมปลดออกหมดแล้วนะ
พยา มหาบุรุษมาฆ่า
ชิ้นนี้ เดี๋ยว ไอ ซี ใส่ทำรูปขึ้นให้ได้ก่อนนะ อ่ะอันนี้นะ หลังจากที่เราทำหาไฟเลี้ยงมาใส่แล้วไอโซไอซีพวกเนี้ย จัดการเรียบร้อยแล้วนะ มาลองเสียงดู อ่ะ มีดังอยู่บ้างไหมเนะเล็งไว้ก่อน นะ
ขอบคุณวงอ้ายมีผัวแล้วบอก เปลี่ยนชื่อวงไป บ่บอกคือเก่าคือเก่าไอ้คือเก่า
อ่ะตอนนี้ก็ดังแล้วนะ ก็เป็นเสียงภาคไฟอย่างเดียวก็ไอตัว ไอ จี บี ที เนี่ยอ่ะ เท่านั้นเนอะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปนะอันนี้ก็คือกรณี ไอ้ ไม่รู้มันช็อตยังไงมานะ <coughs> เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปเปลี่ยนสามารถสองห้าไปแล้วก็พวก อาร์ ตีข้างๆเนี่ยผมเปลี่ยนออกหมดแล้วนะ อ่ะในเสร็จสมบูรณ์แล้วนะปิดฝานะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งนะ คลิปฟรีใน YouTube นะมีอยู่หลายคลิปนะลงไว้นานก็ใจงานซ่อมบานๆก็เข้าไปดูกันได้นะ เรียนฟรีที่ร้านหนังสือมีขายนะ ขายทั้งในเฟซในเพจส่วนตัวใน Lazada ใน Shopee มีหมดนะ เดี๋ยวเจอกันอันคลิปอันต่อไป